ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line @TPM1980Thailand Facebook @TPM1980Thailand ฝ่ายขาย 02-157-1250 085-992-8486 ฝ่ายหลังการขาย 095-119-0033
สวัสดีครับ ผมทีมช่างจากบริษัท TPM 1980 จำกัด วันนี้ผมมีสินค้าจากบริษัทจะมานำเสนอนั่นก็คือเครื่องเติมลมรุ่น TB-01 โดยเครื่องเติมลมรุ่นนี้มีความกว้าง 36 เซนติเมตรและความยาว 36 เซนติเมตร และสูง 1 เมตร 26 เซนติเมตร ที่มาพร้อมกับหน้าจอแบบดิจิตอล เหมาะสำหรับเติมลม รถจักรยานยนต์ รถยนต์ และรถบรรทุกขนาดเล็ก อีกหนึ่งความพิเศษของเครื่องเติมลมรุ่น TB-01 ก็คือตัวเครื่องสามารถกันน้ำได้ ต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจกับปุ่มบนเครื่องเติมลมรุ่น TB-01 ปุ่ม I ใช้สำหรับเปิดเครื่อง ปุ่ม Stop ใช้สำหรับปิดเครื่อง ปุ่มบวก และปุ่มลบ ใช้สำหรับตั้งค่าลมที่จะเติมเข้าไปในยาง ปุ่มฟิลใช้สำหรับเติมยางที่ไม่มีอากาศภายในยาง กดปุ่ม I เพื่อเปิดเครื่อง รอจนเครื่องพร้อมใช้งาน และกดปุ่มบวก หรือปุ่มลด เพื่อตั้งค่าลมที่จะเติมเข้าไปในยาง ตามความเหมาะสมกับล้อที่จะเติม เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้ว ก็ให้ทำการใส่หัวเติมลม เครื่องก็จะทำการเติมลมเข้าไปในล้อรถของท่าน เมื่อเครื่องเติมลมถึงค่าที่ตั้งไว้แล้ว จะมีเสียงแจ้งเตือน จากนั้นก็นำหัวเติมลมออก วิธีการเปลี่ยนค่า ให้กดปุ่ม I เพื่อเปิดเครื่อง ระหว่างเครื่องบูตให้กดปุ่มบวกกับลดพร้อมกัน รอจนขึ้นสัญลักษณ์ OP1 แล้วกดบวกเพื่อเลื่อนไปหาสัญลักษณ์ Unit 1 แล้วกดปุ่ม Fill แล้วเลือกค่าที่ต้องการ พอได้ค่าที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่ม Fill อีกหนึ่งครั้ง แล้วกดปุ่ม Stop หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสินค้าของบริษัท TPM 1980 จำกัด สามารถไปติดตามได้ที่ www.tpm1980.com และถ้าไม่อยากพลาดว่าผมจะนำสินค้าของบริษัทตัวไหนมานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับ